ครับผมสวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นหัวฉีดนะครับของ BMW E เก้าสิบ รหัสเครื่อง เอ็น ห้าสิบสอง อ่าที่มีอาการหอบนะครับ นะสีบอลนะที่จอดอยู่นะครับ แล้วก็เดินไม่เต็มสูบนะครับสตาร์ทติดแล้วก็ดับ นะแล้วเวลาวิ่งเลี้ยวโค้งก็มีอาการวูบนะฮะเหมือนรถจะดับ ตอนนี้นำหัวฉีดขึ้นมา test บนแท่นแล้วนะฮะก็ดูตามกันไปครับ นะเดี๋ยวเราจะ test อ่าฉีดกันก่อนนะครับ รอบแรกเริ่มครับ ก็อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีนะครับช่วงเช้าๆนะฮะนำเสนอนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะฮะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้มีนัดถอดเปลี่ยนอะไหล่หลายคันนะครับ มี เอฟ สิบ ด้วยนะฮะ ก็ดูพร้อมๆกันไปครับนะ ก็ฉีดเสมอนะครับนะดูจากถ้วยตวงด้านล่างนะฮะ ดูจากแนวด้านล่างนะครับ นะ ก็ฉีดเสมอนะครับ เดี๋ยวเราลด เดี๋ยวเราลดรอบนะฮะ นะตามเวลาเนี่ยฮะ ก็โอเคนะครับ จบไปนะครับ อันที่หนึ่ง นะ ก็เดี๋ยว test รั่วกันนะครับ นะเดี๋ยวเรา test รั่วกัน เดี๋ยวเราตั้งตัวนี้ใหม่นะฮะเพราะว่า ผมว่ามันมากไปนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาไว้ที่ เจ็ดสิบพอ นะ เดี๋ยวปรับเวลานิดนึงครับนะเซตใหม่ อ่าโอเคเจ็ดสิบนะ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มใหม่นะก็ อ่าดูตามกันไปครับเวลาซ่อมรถนะเราต้องเช็คละเอียดนะครับ นะ อันนี้อันนี้ test รั่วนะฮะ เริ่มครับ นะแรงดันที่สี่บาร์นะครับ นะแรงดันบาร์ที่สี่บาร์ครับ นะ test รั่วครับ ถ้าเกิดมีหัวใดหัวหนึ่ง อ่ามีน้ำมันถูกฉีดออกมานะครับแสดงว่าหัวนั้นรั่วนะครับ นะเพราะว่าตอนนี้เราปิดการจ่าย ระบบไฟเข้าไปยกหัวฉีดนะครับ ถูกตัดนะครับมีแต่แรงดันน้ำมันเท่านั้น นะแรงดันบาร์เท่านั้นนะครับที่เข้าไป โอเคครับผ่านครับนะ อันนี้ตวงนะฮะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ เริ่มครับ นะดูปริมาตรครับอันนี้นะ ว่า อ่า หัวฉีดทั้งหกหัวนะครับสูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่สูบห้าสูบหก อ่ามีการฉีดปริมาณที่เท่ากันไหมนะครับ นะอ่าก็ดูนะครับเริ่มเลยครับอย่าถ่ายใกล้ๆนะ หัวหนึ่งสองสามนะครับ สี่นะครับ ห้าครับ หกครับ ก็สัดส่วนนะปริมาตรใกล้เคียงกันมากนะครับนะไม่แตกต่างกันเลยฮะนะ แนวเท่ากันเลยครับนะ ไม่มีอะไรสูงอันไหนต่ำ เหลื่อมล้ำกันจนเกินไปเห็นไหมฮะนะเพราะนั้นก็โอเคจบนะครับขั้นตอนนะ ก็เอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนนะครับการเช็คหัวฉีด อี เก้าสิบ รหัส เอ็น ห้าสิบสอง เครื่องเบนซินนะครับ ก็ลูกค้าอนุมัติแล้วนะครับเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ตามที่ผมชี้แจงเมื่อวานนี้ครับฝาครอบวาล์วนะฮะแล้วก็ท่ออากาศ สามท่อนนะฮะ นะแล้วเดี๋ยวเราดูหัวเทียนกันทีหลังนะฮะ แล้วก็ประเก็นที่เปลี่ยนมาใหม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ที่ลูกค้าไปทำมาใหม่ครับ นะเพราะว่าเปิดทีนึงมันจะยุบนะครับประเก็นมันจะไม่มีกาวนะฮะอัด ต้องวางแผ่นใหม่เข้าไปนะครับก็โอเคครับเราสั่งไปแล้วนะฮะ ก็ตามที่ท่านเห็นนี่แหละครับการเช็คนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีต้องขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ